Graffiti มันไม่ใช่แค่ศิลปะแล้วแม่งเป็นชีวิตเราไปแล้วอะมันเป็นไลฟ์สไตล์มันเป็นการใช้ชีวิตมันเป็นการมอง มัน BIGDEL มันเป็นแบบทั้งชีวิตไปแล้วอะ
Graffiti ศิลปะสมัยใหม่ที่มีจุดกำเนิดที่สหรัฐอเมริกา เข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่ปี เก้าสิบ โดยเป็นหนึ่งในสี่องค์ประกอบหลักของฮิปฮอปวัฒนธรรมทางดนตรีที่มีเอกลักษณ์ด้วยรูปแบบเพลงที่มีจังหวะ สไตล์ และภาษาที่โดดเด่น มีอิสระในการสร้างสรรค์ ซึ่งประกอบไปด้วย เอ็ม ซี ดี เจ B-Boy Graffiti
ยุคผมนะมั่นใจว่าเด็กหลายคนแม่งต้องเคยลองแบบเนี่ยสี่ห้าแบบอะไม่ไม่เป็น b-boy ก็ต้องร้องเพลงดีเจนี่อาจจะยากหน่อยเพราะมันต้องใช้อุปกรณ์เยอะส่วน Graffiti นี่แหละขีดเขียนนี่แหละเราชอบศิลปะแล้วก็ลองมาทำแนวนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มแบบศึกษากับการขีดขีดเขียนเขียนเป็นเด็กนั่งหลังห้องที่เอา liquid เขียนโต๊ะอะโต๊ะตัวเองโต๊ะเพื่อนห้องน้ำโรงเรียนอะไรเงี้ยประมาณนั้นเริ่มมาจากอย่างนั้นหนึ่งอย่างที่เราชอบ Graffiti นะเรารู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนในโลกเนี่ยคุณจะต้องเจอ Graffiti แบบไม่ได้สวยหรูอะจะต้องโดนคนว่าจะเป็นศิลปะที่คนจะต้องแบบ ตั้งคำถาม
ย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ Big Del หรือชื่อเต็ม เดเอล ฮอร์แกน เติบโตมาพร้อมกับวัฒนธรรมฮิปฮอป เขาสนใจลวดลายแปลกประหลาดที่แสนโดดเด่นบนกำแพงใน เอ็ม วี เพลงฮิปฮอป รวมไปถึงใต้แผ่นสเก็ตบอร์ด เขาจึงได้ทดลองเขียนตัวอักษร A ถึง Z เลียนแบบลวดลายเหล่านั้นในสมุด ต่อมาภายหลังจึงได้รู้ว่าสิ่งนี้เรียกว่ากราฟฟิตี้
การที่เราจะเอาสีสเปรย์แล้วเราจะไปพ่นบ้านคนอื่นเนี่ยโดยที่ไม่ให้เขาด่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนื้อออกไหมคนก็จะถามคนก็จะงงแบบเฮ้ยมาทำอะไรอะไรมันใหม่มากเลย เออมันก็เริ่มจากขีดเขียนก่อนเอาปากกา marker เอาหนังสือเล่มนึงอ่ะเขียนมัน A B C D E ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจน A มันไม่เป็น A ที่ที่เป็นลายมือเราเขียนส่งอาจารย์แล้วอะจน A มันเป็นลายมือของเราที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่อะ แล้วคนที่ชอบทำ Graffiti ส่วนมากเรารู้สึกว่าจะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์นิสัยคล้ายๆกันจะชอบความเป็นกบฏจะมีอะไรเงี้ยคล้ายๆกันแล้วสุดท้ายมึงทำเพื่ออะไรเออมันก็คือทำเพราะความสนองความต้องการความอยากผมว่าทุกๆคนที่ทำ Graffiti อ่ะเขาไม่ได้ต้องการให้คนรู้จักตัวตนนะไม่ได้ไม่ได้ต้องการชื่อเสียงเราแค่ต้องการจะให้คนไม่ต้องรู้จักหน้าตาเราไม่ต้องรู้ว่าเราคือใครเป็นอะไรแค่แค่รู้ไอ้ตัวหนังสือยึกยือเนี่ย แม่งคือเรา ส่วนมาก Graffiti เขาจะไม่เรียกตัวเองว่า artist นะเขาจะเรียกตัวเองว่า writer ก็คือนักเขียนนักเขียนชื่อตัวเองก็ขึ้นอยู่กับว่า writer แต่ละคนเนี่ยจะชอบตัวเองในจุดยืนนะ position ไหนแต่ในเวลาการ writer ทุกคนต้องต้องทำได้หมดต้องผ่านหมดทุกอย่าง
ประเภทของ Graffiti มีด้วยกัน เจ็ด ประเภท ดังนี้ หนึ่ง แท็ก คือการเขียนชื่อหรือลายเซ็นเป็นรูปแบบพื้นฐานของ Graffiti สอง Bubble คือการเขียนแท็กที่มีรายละเอียดมากขึ้น ด้วยการเติมแสงเงาและสร้างมิติของเส้น สาม Throw up หรือ Bombing คือวิธีการเขียนที่ไม่เน้นความสวยงาม แต่เน้นความรวดเร็ว สี่ Character คือการพ่นสีเป็นภาพ เช่น รูปคน การ์ตูน หรือสัญลักษณ์ประจำตัว ห้า Piece คือการสร้างชิ้นงานที่มีรายละเอียดประณีตใช้เวลานาน อาจมีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้า หก Production คือการรวมตัวกันของ writer หลายคน เพื่อสร้างชิ้นงานที่มีรายละเอียด ประณีต และใช้เวลานาน เจ็ด Wild Style คือการสร้างชิ้นงานที่มีรายละเอียดซับซ้อน โชว์เอกลักษณ์ของตัว writer
สไตล์คือความสำคัญที่สุดของ Graffiti ผมว่าการหาสไตล์ยากมาก เอ ไอ มัน generate หลายอย่างได้ดีหนึ่งเลยอ่ะผมใช้ในการช่วยเขียนคอนเซปต์ปัญหาของเราคือเราชอบวาดรูปถูกไหมครับพอมันเราทำแค่งานแต่เราไม่เคยเขียนคอนเซปต์ว่างานเราแม่งคืออะไรนี่แหละ ChatGPT มาช่วยตรงนี้แต่ผมเคยลอง เอ ไอ generate Graffiti ก็ไม่ได้ Graffiti มันเป็นหนึ่งอย่างที่ generate ยากนะ เอ ไอ ยังไม่ค่อยเข้าใจไลฟ์สไตล์และ culture ของ Graffiti นะมันอาจจะ generate ตัวหนังสือที่ออกมาเหมือนการ์ตูนฝรั่งแต่มันขาดสไตล์ของ Graffiti ในนั้นเรารู้สึกว่า Graffiti อ่ะมันเข้ากับชุมชนได้ดีชุมชนในที่นี้ผมหมายถึงชุมชนที่ค่อนข้างขาดแคลนอะไรบางอย่างของผมนะต้องไม่เดือดร้อนคนแถวนั้นเพราะว่าผมทำงานทีผมทำงานเพื่อพัฒนา piece production ของเราเราไม่สามารถจะแบบไปแวบๆสิบห้านาทีแล้วกลับมันมันไม่ฟินอ่ะผมก็จะเปิด ไอ จี เปิดงานให้เขาดูว่าเออเนี่ยผมทำอย่างนี้อยู่ปกติอ่ะเขาจ้างไปทำแต่อันเนี้ยผมชอบผมอยากทำงานผมตรงเนี้ยในที่นี้อะไรเงี้ยก็ขอทำได้ไหมส่วนมากก็คุยกันกันหลายๆครั้งที่คุยก็จะได้แล้วเขาก็ว่าจ้างให้ไปทำต่อนะแล้วพอมีเขตบางที่เงี้ยเขามีโปรเจกต์เราเข้าไปช่วยชุมชนอ่าเราไปกันหลายๆคนเราเปลี่ยนพื้นที่กำแพงตรงนั้นอ่ะเราทำให้มันเป็นงานศิลปะหนึ่งเลยกำแพงตรงนั้นอ่ะมันสวยงามขึ้นกำแพงแถวนั้นอ่ะมันดูสบายตาขึ้นมันดูไม่น่ากลัวขึ้นมันมีการถางหญ้ามันมีการกลิ้งสีมันมีการปรับภูมิทัศน์ใหม่พอมันมีกำแพงสวยๆคนมาถ่ายรูปอ่ะมันเริ่มมีคนมาขายของป้าเริ่มมีการค้าขายน้ำแถวนั้นก็ขายได้ซึ่งชุมชนอย่างเงี้ยผมไปทำมาแบบหลายสิบที่ทุกที่มันคือศิลปะครับ
ขั้นตอนการสร้างงาน Graffiti ฉบับ BIGDEL หนึ่ง Location การค้นหาและเข้าไปดูสถานที่หรือกำแพงที่เหมาะสมกับการพ่น Graffiti สอง Snap การถ่ายภาพสถานที่หรือกำแพงที่ต้องการพ่น Graffiti สาม Sketch นำภาพสถานที่หรือกำแพงที่ถ่ายไว้ไปสเก็ตในโปรแกรมวาดภาพให้เหมือนสิ่งที่ต้องการจะพ่นมากที่สุด สี่ Color คัดเลือกและเตรียมสีที่ต้องการจะนำไปใช้ในชิ้นงาน โดยคำนึงถึงเฉดสีและจำนวนกระป๋องของแต่ละสี รวมไปถึงการจัดเตรียมอุปกรณ์อื่น ๆ ที่ต้องใช้ ห้า สเปรย์ เริ่มพ่นสร้างชิ้นงานให้เหมือนแบบที่สเก็ตให้มากที่สุด
ก่อนพ่นเนี่ยให้ให้ฉีดทิ้งก่อนเพื่อให้น้ำหนักนิ้วเราว่าเรากำลังจะกดอะไรเงี้ยคนคิดว่าคนพ่นสีไม่ต้องแบบฟู่ฟู่ฟู่ไม่ใช่นะสำหรับผมไม่ใช่เลยเราค่อยๆทำอย่างเส้นนี้เราจะลากเส้นนี้ใช่ไหมครับ เราลองลากเนี่ยเราลองฉีด เราอะเริ่มทำ Graffiti เนี่ยเพราะความชอบเราไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นอาชีพจนเริ่มมีผับบาร์เริ่มอยากจะให้ไปพ่นสีบ้างจากผับแรกผับที่สองเริ่มมีงานอีเวนต์ละเริ่มมีพ่นตึกตรงนู้นตึกตรงนี้ให้คนมาดูงานและพัฒนาขึ้นมันการว่าจ้างมันก็เป็น scope ที่ใหญ่ขึ้นที่ทำกับทาง เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆสามเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยครับอยากให้ BIGDEL อ่ะมาทำห้องเนี้ยให้มันเป็นงาน art จีนก็เคยว่าจ้างไปทำให้ไปพ่นงานรัฐบาลจีนจ้างไปทำ เรามาร่วมงาน Graffiti นะครับชื่องาน Top Face นะครับเราจะมีพ่นสีในงานแล้วผมว่าผมจะติดต่อคนพื้นที่ให้เขาพาเราไปพ่นสีที่เซี่ยงไฮ้ด้วยนะ การ collab มันคือเจอกันไปถึงปุ๊บมีสีอ่าเราอาจจะมีสเก็ตเอาสเก็ตมาดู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 กำแพงหน้าสถานที่แบ่งกันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยแต่ละคนพ่นวางใครอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนอันนี้ character เอาอยู่ตรงกลางอันนี้ฟอนต์ปิดหัวปิดท้ายอันนี้ถนัดทำ background มาทำตรงนี้ต่างคนต่างพ่นทุกคนมีความสนุก happy ปั๊บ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 กำแพงสาธารณะ เสร็จปุ๊บกลับบ้านจบกำแพงแม่งไม่ใช่ของเราละแล้วก็ไปหากำแพงใหม่ ในการทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้คือเรื่องของการ collab กันกับคนในประเทศเพื่อนในที่อยู่ในกรุงเทพพี่ๆน้องๆที่รู้จักกันเองนะมันยังมีการนัดกับคนต่างชาติที่เขาเจอกันใน ไอ จี เหมือนคนตามกันใน ไอ จี คนตามงาน Graffiti กันใน ไอ จี อ่ะแล้วพอตาคนนั้นอ่ะบินมาเมืองไทยเงี้ยเขามาเที่ยวเมืองไทยเขาจะทักมาหาเราว่าเนี่ย I อยู่เมืองไทยชอบงาน you อ่ะพาไปพ่นหน่อยเราก็ไปรับเขาพาเขาไปทำเหมือนที่เราทำกับเพื่อนเราเพราะว่าเราคุยกันด้วยภาษา Graffiti เราคุยกันด้วยความชอบเหมือนกัน
อุปกรณ์ในการพ่น Graffiti หนึ่ง กระป๋องสีสำหรับการพ่น Graffiti มีเฉดสีเยอะและมีสีพิเศษ มีแรงดันต่ำทำให้ควบคุมน้ำหนักได้ดี ไม่มีส่วนผสมของทินเนอร์ สอง หัวสเปรย์ในรูปแบบต่างๆ สร้างน้ำหนักของเส้นที่แตกต่างกัน สาม ลูกกลิ้งทาสีและสีสำหรับรองพื้นกำแพงสำหรับทารองพื้นกำแพงก่อนเริ่มพ่น Graffiti สีที่นิยมทารองพื้นคือสีเทาหรือสีดำ เนื่องจากทำให้เก็บงานได้ง่ายกว่าพื้นขาว สี่ หน้ากาก ห้า ถุงมือ
จนมีลูกสาวครับก็เลยรู้สึกว่าเออหรือว่าเราต้องขยับขยายไปที่อื่นดูวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเริ่มมาทำงานในแกลเลอรี่แล้วเราจะทำอะไรอ่ะเราไม่อยากที่จะเขียน canvas เป็น frame อะไรเงี้ยเราไม่สนุกเราจะมาพ่นสีมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เรารู้สึกว่าเราโตแล้วด้วยแล้วแกลเลอรี่มันต้อง มีอะไรมากกว่านั้นเราก็เลยมาทำเป็นแบบไม้ plaswood die-cut ถ้าดูใน ไอ จี ผมจะเห็นมีการตัดไม้ die-cut plaswood กึ่งๆเหมือนงานศิลปะที่เกือบจะ art toy แต่ไม่เชิงมีการทำ layer ของไม้ขึ้นมาให้มันดูสนุกขึ้นแล้วมันก็ไม่ได้เป็น Graffiti ข้างทางมันดูเป็นงาน art ที่ unique ขึ้นมา แล้วมันดัน ถูกใจ collector แล้วมันดันขายได้อันนี้ขายของ Machine Toy ขายที่นิวยอร์กก็อีกอ่ะเขาก็มาเจอเราใน ไอ จี เขาอาจจะชอบสไตล์งานเราใน ไอ จี เขาก็ชอบแบบเออให้เราออกแบบตัวนี้มาหน่อยให้เขาเราก็วาดหน้าตาทำสไตล์เรามีชื่อเราเขียนอยู่ข้างหลัง BIGDEL อะไรเงี้ยเขาก็ทำขายเป็น Limited Edition อะไรเงี้ยก็น่าจะขายหมดแล้วแหละ
เวลาผ่านไปเมื่อกราฟฟิตี้ได้รับการยอมรับจากสังคม มีคุณค่าและราคาในตัว BIGDEL ได้นำงาน Graffiti จาก street art สู่แกลเลอรี่ โดยเปลี่ยนความคิดในการสร้างสรรค์ผลงาน เป็นชิ้นงานที่สามารถประดับบ้าน แต่ยังคงความสนุกซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไว้ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือนักสะสมที่มีความต้องการสะสมงานศิลปะร่วมสมัย
พอทำไปเรื่อยๆๆๆๆๆๆจนเป็นอาชีพจนโตจนอะไรเงี้ยทีเนี้ย Graffiti มันไม่ใช่แค่ศิลปะแล้วแม่งเป็นชีวิตเราไปแล้วอะมันเป็นไลฟ์สไตล์มันเป็นการใช้ชีวิตทุกอย่างในตัวเรามันแม้กระทั่งลูกเราก็เรียกเราว่า BIGDEL ละพ่อแม่คนที่เจอเราก็รู้อ๋อนี่ไงเด็กคนที่เขาพ่นสีกลายเป็นแบบศิลปินที่พ่นสีไปแล้วอะผมไม่รู้คนอื่นรู้สึกยังไงนะเราไม่รู้ว่าคนพ่นกราฟคนอื่นจะมีความชอบตรงไหนแต่ผมชอบทุกตรงทั้งหมดอะทั้ง process อะก็คือสนุกกับมันมีความสุขและสนุกกับสิ่งที่เราทำในทุกๆ moment อะมันจะทำให้งานจบไปได้ด้วยดี Graffiti คือ Graffiti Graffiti คือการหยิบกระป๋องสเปรย์เขย่าเขย่าไม่มีนัยยะพ่นแม่งชื่อตัวเองจบ